สวัสดีครับฝรั่งน้อย
Ja.
สวัสดีครับเปิดดูซิว่ามีอะไรบ้าง ว้าวอู้หู เอาไหม
Twintig.
กิเป็ดอะไรเมา อันแล้วมาม่าไม่มีไก่เหรอ
Antonella.
อีตักอย่าปักแฮปกิบ <laughs> อันนี้เปิดนี้หน่อยดิ โอ้
Eh, dit mag je eten.
ย อือหือ อันนี้ของฝรั่งน้อยล้วนๆนะคะยายจ๋าไม่หิวแบบนี้
Dat mag je eten.
ว้าว อือฮะ อ่าหิวหิวลุยได้เต็มที่ชวนยาดาแล้วไม่มา
Alleen voor ons.
อย่าอาเลนโฟฝรั่งน้อย ยายจ๋ายังอิ่มไข่ต้มกาแฟดำอยู่เลยนะคะไม่หิว ไม่หิวให้แย่งไก่สักชิ้นดิ ไหนแกชอัพอยู่ไหน เปิดเปิดให้หน่อยดีมาไม่มีมือ
Oké.
รอก่อนครับ อืมหิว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  โอ้โหบอกเลยถ้ากินแบบนี้กินได้ทุกวัน ฝรั่งน้อยนะคะ กินได้ทุกวัน ป๊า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 อยู่สั่งอะไรของป๊าป๊ายังไม่มา ว้าวยี่สิบชิ้นกิบขี้เป็ด ขี้เป็ด มาม่าขอหนึ่งชิ้นนะ อืม คนเดินผ่านนะ อืม อืม เจอของถูกใจก็จะประมาณนี้ อืมยกไปลูกมามาพอแล้ว ยกไปนู่นอือหือ
Ik heb wat met mijn telefoon gedaan, dat is geblokkeerd, maar dus
Hm?
met die website.
จะกินหมดไหมเนี่ย อืมจะกิน
Die website gedaan?
อร่อยเลยพี่น้องค่ะมามาทายกันว่าฝรั่งน้อยจะกินหมดไหม จะกินหมดไหมเนี่ย อืม
Hm?
จะกินหมดปะ
Nee.
ไม่รู้ อ่า วันนี้ไม่มีคนแย่งยาดาไม่มานะคะ ชวนแล้วไม่มาบอกอยู่บ้านเลี้ยงน้องช่วยป้า อืมช้าๆ เดี๋ยวติดคอ หิวมากเลยเหรอ อือหือ ดูนะคะ อ้าม ไหนดูหน้าหน่อยดิดูดิ ว้าว อ้าวทั้งไก่เป็ด <laughs> อันนั้นก็ไก่อันนี้ก็ไก่นะคะ ช้าๆเคี้ยวดีๆลูกมันร้อนไก่ยังร้อนอยู่ อือฮะ ไปเมืองไทยไม่มี McDonald's อ่ะ
Ik blijf hier dan.
อุ้ย <laughs> ไม่มี McDonald's เมืองไทยอยู่นี่วะฉัน <laughs> ยอม แซ่บแซ่บโอเคได้ดา
Maar.
ปล่อยให้กินแล้วนะคะ